จ้าเออสบายดีป้าลุง น้องพอดอาบน้ำจ้า น้องพอดอาบน้ำเด้อจ้า น้องพอดอาบน้ำเย็น อ่า ขอโทษขออภัยเด้อเปิดซองใหม่ โบสิทายจังไดเนาะกันสิตำสมกิกยันลูกเจ็บท้อง เฮ็ดกับข้าวก็บ่มีคนถือกล้องให้ แฟนก็บ่อยู่ ก็เลยอาบน้ำให้น้องพอดก่อนเนาะ ฝากกดติดตามนี่เด้อป้าลุงเอ้ย ฝากกดติดตามนี่เด้อป้าลุงเอ้ยนี่นี่น้องพอดนี่ ตาอีตาอีตาอี ตาอี ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนมันหนาวเนาะลูกเนาะใส่เสื้อก่อน โอ้ยมุง บ่กางมุงกับยุงหลายหลาย ยุงหลายหลายเนาะลูกเนาะ อู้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 โอ้ย แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย หัวย้องท้องปุ่ง ใส่เสื้อให้น้องก่อนโอ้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  ใส่เสื้อพอดก่อน หัวย้องท้องปุ่งอีแม่นี่ เออ อึ๊บ ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนดุ สบายดีป่าลุงเนาะ สบายดีป่าลุง ฝากกดติดตามนี่เด้อจ้า ช่วยเป็นกำลังใจกำลัง แรงเชียร์นี่เด้อ น้องพอดหาเงินซื้อแพมเพิร์สเลย หาละหลายเนาะลูกเนาะหาเงินช่วยป้าป๊าเนาะ ป้าป๊าหาเงินผู้เดียวเนาะลูกเนาะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จักสิเฮ็ดหยังแหละ เฮ็ดช่องใหม่ก็ยังบ่ทันได้รู้เฮ็ดหยังเนาะขอโทษขออภัยเด้อ ถ่ายไปซื่อละพี่น้อง ถ่ายกับโทรศัพท์ก็ถ่ายเนาะลูกเนาะ พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งแน่ลูกเบิ่งแน่เบิ่งแน่ พุ่นเด้พุ่นเด้ เออ จึงจะจึงจางนี่นี่ นี่เบิ่งกล้องเนาะลูก สบายดี สบายดีป้าลุง ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า กลางเว็นนอนนอน บัดกลางคืนมาละสอแม่ เนาะ กลางคืนมาแล้วก็สอแม่นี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 ่ นี่เบิ่งหน้าคนขี้สอ <laughs> เบิ่งหน้าคนขี้สอแน่นี่เฮ็ดอะเพิ่นเด้ แม่กินหยังก็บ่ทันได้เนาะ สิเฮ็ดหยังลงคลิปก็ยังกินหยังบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย กินข้าวกับน้ำซีอิ๊วเนาะลูกเนาะ ก็ไผสิมาเบิ่งเนาะกินข้าวกับน้ำซีอิ๊ว <laughs> นี่นี่ ให้เบิ่งน้องพอดไปก่อนเนาะ ฝากน้องพอดแน่เด้อ น้องพอดแน่หน่อยนี่ นี่น้องพอดนี่ โอ้แม่ลืมใส่ถุงมือให้ โอ้โอ้เฮืออะไรเฮืออะไรเฮืออะไร อืมอืม แม่ลืมใส่ถุงมือให้ลูก ลูกแม่เอาถุงมือก่อนเด้อลูกเด้อ แม่เอาถุงมือก่อน อืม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  ถุงมืออยู่ไสน้อ ถุงมือน้องพอดอยู่ไสน้อ หาก่อนเด้อ แม่หาก่อน มือเดียว อึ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  นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วจ้า ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ็ดคลิปมายังบ่ทันได้จักถ่ายอีหยัง ตัดคลิปตัดหยังก็บ่จักตัดเลยถ่ายลงเลยเอาลงเลย <laughs> จ้าเอ สบายดีป้าลุงแน่ลูก สบายดีป้าลุง ฝากติดตามแน่เด้อจ้า งานก็บ่ได้เฮ็ดบ่มีคนเบิ่งลูกให้พี่น้องเอ้ย แม่ก็บ่ได้มา ยายก็บ่ได้ขึ้นมาหรอกร้านบ่เปิดเนาะลูกเนาะ ร้านบ่เปิดยายก็บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งให้แม่ก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ติง ติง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  มันอาจสิบ่แจ้งบ่หยังเด้อพี่น้อง <laughs> กำลังถ่ายใหม่หาลองถ่ายเบิ่ง ยังบ่ทันได้อันนี้ จักถ่าย กำลังเฮ็ดช่องใหม่เนาะ กำลังเฮ็ดช่องใหม่นี่ นี่นี่ถ่ายเอาน้องฟ๋อดก่อน เออถ่ายเอาน้องฟ๋อดก่อน ฝนตกกำลังเช้า ฝนตกแห้งแห้ง <laughs> ทางระยองฝนตกแห้งแห้งเนาะลูกเนาะ อาบน้ำแล้วก็ซื่นซื่น หน้าซื่นตาบาน หน้าซื่นตาบานนี่ นี่นี่นี่ จ้าจริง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  จริงจริงจริง นี่ โอ้ยหาวหาว หาลายอยากนอนเนี่ยบัดกลางคืนบ่นอน บัดกลางเว้นน่ะนอนเอานอนเอาเนาะ กลางเว้นน่ะก็นอนเอานอนเอานี่นี่นี่ นี่ โอ้ยโอ้ย กินนมแล้วก็ ไหลออกเนาะ หรือมันหาบ่ทันได้หลายบ่ กินนมแล้วก็สำลักออกไหลออกเบิด ซ้ำบ่ได้กิน เนาะ กินแล้วก็ไหลออกเบิด ซ้ำบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็ไหลออกทางดัง ไหลออกทางดังจนแม่ตกใจ <laughs> มันสำลักออกทางหลัง หันใจ หันใจบ่ทันแน่ลูกเนาะ หันใจก็บ่ทันแล้ว หันใจก็บ่ทันแล้ว ป้าลุงเอ้ย ฝากติดตามช่องแม่แหน่เด้อ บอกป้าลุงแหน่ติลูก โอ้ หาวหาวหาว หาวเดียวหาวเดียว หาวเดียวหาวเดียว ขาตั้งกล้องก็บ่มี <laughs> กำลังเฮ็ดใหม่ นะ คือสิเฮ็ดกับข้าว ให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ บ่มีคนจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย อยู่แต่กับลูกสองคนนะ แต่กับลูกสองคนบ่มีไผจับกล้องให้ดอก เออ เอ้ยเบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง พุ่นแหละพุ่นแหละพุ่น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  เออ พุ่นเบิ่งกล้องเด้อ จ้าจ้าเองจ้าง ถึงถึง อ่ะอืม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  คอก็ยังบ่ทันได้แข็งเลยพี่น้องเอ้ย คอเพิ่นยังอันนี้อยู่ กำลังได้เดือนกว่า เดือนหกเจ็ดวันนี่แหละ แม่ก็เลยบ่ได้กินหยัง เจ้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ถ่ายเอาน้องฟ๋อดไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวลูกใหญ่ขึ้นอีกน้อยหนึ่งก่อนเนาะ จังสิกินโชว์ให้ป้าลุงเบิ่ง เออ ฝากกดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ หานใจก็กึกกาดกึกกาดอยู่ อืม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  แม่ถ่ายนะ ทายาให้ก่อน โอ้โห โอ้โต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  เจ้าน้อยก็หาย อยู่บ่ได้โดนดอกเจ้าน้อยก็หายเนาะ หิวนมเนี่ยก็หายข้าวนึงกินข้าวนึงกินได้คนบ่ได้กินข้าวนี่ เนาะคนกินแต่นมนี่บ่ได้กินข้าวนี่กินนมตลอดนี่ กินนมแม่ตลอดเลย <laughs> เหมือนเดียวเบิ่งหน้าแม่ เดียวเบิ่งหน้าแม่ พวกนั่นนั่นหาลายสิหายได้ได้นี่ อ่า หาลายสิหายแล้วนี่หาลายสิหายแล้ว คนสิหายแล้ว <laughs> ติดติด เบิ่งแน่ลูกเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งโอ้เลี้ยวเบิ่งแต่หน้าแม่ เลี้ยวเบิ่งหน้าแต่แม่นี่ เออ เออ เห็น <laughs> ยังบ่ทันได้โกนผมหายได้เดือนกว่า พ่อเพิ่นยังบ่ว่างเนาะ ป๊าป๊าก็ยังบ่ว่างป๊าป๊าเฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุดแน่เนาะ เฮ็ดเด้ออยู่ หาเงินให้น้องฟอดนี้ หาเงินให้น้องฟอดนี่เด้อเนาะ บ่ได้ซื้อขนมนี่เด้อ ว่าเอาเอาเอา ชืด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  ชืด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  ชืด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  เพิ่นบ่ได้เดียวเบิ่งโทรศัพท์เลยพี่น้องบ่ได้เดียวเบิ่งกล้องดอก เดียวไป <laughs> บ่ได้เปิดเฟซแสงอีหยังเลย ยัน เพิ่นแนมเบิ่งกล้องแล้วมันสิอันนี้เสียแสงตา กล้องก็ สีมัวๆแน่เนาะลูกเนาะกล้องก็สีมัวๆแน่ พวกหาว หาว หาวหาว นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอาจะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจริง จะจริงจริงจะจริงจริง กินหยังก็บ่ได้กิน แบบ อีหยังผัดอีหยังหั่น กินน้อยหนึ่งก็เจ็บท้องก็ถ่ายก็เลยบ่กล้ากิน กินแนวเผ็ดนั่นนะ กินแบบต้มแบบหยังหั้นก็คันบ่ใส่ส้มใส่หยังก็กินได้อยู่ คันใส่แนวส้มหน่อยหนึ่งก็เจ็บท้อง ท้องเพิ่นยังอ่อนเนาะ จริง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  โอ้หาว <laughs> หาลายสิไห้ได้หาวก็เพิ่นเด้เพิ่นเด้ เพิ่นเด้หนา นะอันอันหน้าใหญ่ๆให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ หน้าใหญ่ๆให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ลูก เพิ่น <laughs> หน้ายังบ่ทันได้เกลี้ยงบ่เลย <laughs> หน้านี้ยังบ่ทันได้เกลี้ยงบ่ได้นี่ หน้านี่ก็ยังบ่ทันได้เกลี้ยงนี่เนาะลูกเนาะ โอ้ <laughs> โอ้ยยกยก <laughs> เอายกยก หาลายหายแล้วเนี่ย หายลายขี้หายเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> น้องเอ้ย อาบน้ำให้ลูก บ่มีหยังให้ป้าลุงเบิ่งเนาะฝากกดติดตามนี่เด้อ ลาก่อนลาก่อน ลาก่อนเด้อบ๊ายบาย